องต่อโชคต่อลาภ ให้เงินทองมั่งคั่งโภคทรัพย์มั่งคั่งเศรษฐีทำการใดๆในกิจการงาน เมื่อต่อปัจจัยแล้วนะครับขอทุกท่านก็ นั่งที่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ อัญเชิญบารมี
นะครับขอให้ทุกท่านนะครับเมื่ออธิษฐานปัจจัยแล้วฝากไว้ที่องค์พระแม่แล้วนะครับ นะฮะหลวงปู่จะมีเงินขวัญถุงให้นะครับแล้วก็ให้หยิบมะพร้าวไปคนละหนึ่งผลนะครับแล้วกลับไปนั่งที่ก่อน นะครับ
ด้วยพระพรประกาศสิทธิ์บัดนี้เหล่าทายกเทวิกาผู้มีใจศรัทธา ได้ต่อโชคต่อลาภต่อข้าวต่อของโภคทรัพย์เศรษฐี เบิกขุมทรัพย์เงินล้าน ทำการใดๆเขาเกิดดังความเป็นมงคลทั้งหลายทั้งปวง โอมมหาเบิกกูจะเบิกเลิกร่างและเลิกเงินกูจะเบิกเลิกสกุลในแหล่งรากูจะเบิกเลิกหินผาศิลาเรกูจะเบิกเกาะแก่งในแดนดินกูจะเบิกหิริในเหวห้องกูจะเบิกถ้ำทองในเทินไตรกูจะเบิกพระสมุทรทะเลหลายอันเชี่ยวกาจกูจะเบิกคชสารและผีหลวงกูจะเบิกกาสะองครักษ์แห่งมนตรากูจะเบิกพระธรณีกูจะเบิกพระคาถากูจะเบิกพระมนต์บางวิภากูจะเบิกฟ้าและเบิกดินระวังไว้ต้องเป็นวิมุตติยะกูจะเบิกพระราหูจรกูจะเบิกคันกรคันทวารในตึงตรากูจะเบิกวิชาและเลขยันต์กูจะเบิกคุณว่าและคุณยากูจะเบิกฝูงคนอันอยู่รักษากูจะเบิกแหวนยันแหนพิโลกกูจะเบิกเทวดาอันมีฤทธิ์กูจะเบิกพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกตุกูจะเบิกเฉลียว เพชรทั้งเจ็ดชั้นโอมโบโตกูจะขอเบิกฤกษ์อันวิเศษ กูจะคัดเวทพระเวทของบรมครูกูนี้กูจะเบิกฤกษ์สารพัดพิธี มนตาพระคาถาใดๆตามพิยมงคลขอให้เปิดณบารมีประสิทธิ ประสิทธิประทานพร
เรียกว่าเปิดขุมทรัพย์รับโชคนะครับผู้ชมมีเลขมีกล้วยนะ
วทิตวอาจาริยะผู้ประทังเวสการยะ สัพพิทยายาสัพพโทสามินาสันติ เสเทพระวจานิโยพยามังคพีสุรัง ประทาวริสังวิสุทธิเทเวสะสัพโพธิระยะสักเขมันโต โอพระพรหมโอเทพระยุดาเจ้า พระพรหมเทวโลกพระธรณีพระยักษ์นาคราชภคเทวนาคเทวีพระกุมปารีตังออยปริวราเอหิสัทธายะปริคันชันโตสวหายะนามามิสิรสานาโค พระทวริยังปริภารโต เอหิเมสุขสัมประติสัพพทา ปุริมังทิสังทัตตะระโถ จะมหาราชา ทิสาภาคีเตปิตมเหอนุรักขันโตอาคโรคเยนะ สุเขนะจา อัคเนยรัสมิคันทโพ จะมหาราชาทิสาภาคีเต